ยังไงเอ่ยโอ้โหหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะอ๋อไม่เป็นไรเขาหนึ่งเหมือนกันสวย ยังไงเอ้ยเก้าหลังครับผมสวย
Don't let your kids watch it.
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมขันขันเงินแสนนะวันนี้ผมก็มากับทุน 1,500 บาทเลยนะครับ 1,500 บาทนะถือว่าทุนน้อยอยู่นะครับสำหรับการเล่นบาคาร่านะผมก็อยู่กับค่าย ct855 นะครับผมเดี๋ยวเลือกห้องกันก่อนเลย เอาห้อง speed แล้วกันนะครับห้อง speed แล้วกันโอเค มาโอ้ไม้แรกไม่ทันไม่เป็นไรนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมจะมา สอน trick ส่วนตัวของผมนะครับผม จะมาเล่นให้ดูนะการอ่านเขาไพ่ของผมนะ ผมจะนับถอยหลังแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ2ตัวเท่านั้นนะ แล้วคราวนี้อยากให้เพื่อนๆสังเกตก่อนเลยนะสังเกตที่กล่องสำรับไพ่เนี่ยนะครับว่าเห็นไหมสีแดงๆที่มันมีขั้นนะครับก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนไพ่นะ แล้วคราวนี้เปอร์เซ็นต์ที่มันจะอยู่แดงแดงแดงมังกรแดงนะครับมันจะอยู่หลังๆเลยนะผมว่ายังไงก็ไม่ออกอันนี้ผมลองลงที่ banker ไปก่อนนะครับ100 บาทนะโอเคมา เขาหนึ่งสวยงามแล้วเนี่ยสวยงามแล้วนี่ไงเรา7สวยแค่นี้ไม่ต้องสืบแล้วน้องเอ้ยไม่ต้องสืบแล้ว นี่ไง ไม้แรกก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาวันนี้ผมว่าจะลองเล่นสัก5ไม้6ไม้แล้วกัน5ไม้6ไม้แล้วกัน เล่นแบบ ดูเขาไพ่สอนการดูเขาไพ่เล็กๆน้อยๆนะหรือว่าทริคส่วนตัวของผมนั่นเองนะในการเล่นบาคาร่ากับทุนแค่ 1,500 นะครับผมแต่ได้กำไรมานะ กำไรอาจจะน้อยแต่ก็ได้มาง่ายๆนะครับผมกับทริคแบบนี้นะสมมุติว่าเพื่อนๆคิดว่ามันกำลังไหลหรือกำลังแบบกำลังมากำลังได้กำลังเข้าได้เข้าเข็มนะก็ยิงยาวเลยนะครับยิงยาวเลย อุ้ยบอดว่ะ โอ้โหไม่เป็นไรนะครับไม้2เสียไม้2เสียไม้แรกได้นะ ยังถือว่ายังได้อยู่นะครับยังได้อยู่นะเขาไพ่อาจจะเปลี่ยนนะครับผมเป็น ผมก็จะตามไปที่ player นะครับผมตามคราวนี้เพิ่มทุนเพิ่มเป็น200แล้วนะครับเพิ่มเป็น200แล้ว เพิ่มเดิมพันเป็น200นะเพิ่มทุนอะไรล่ะ โอ้โห พูดไปเรื่อย มา ก็เป็น200แล้วนะครับลงเดิมพันเป็น200แล้วมายังไงเอ่ยโอ้โหหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะ อ๋อไม่เป็นไรเขาหนึ่งเหมือนกันสวย ยังไงเอ้ยเก้าหลังครับผมสวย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 จัดจัดนะ แบบนี้ดิ200ครับผมมาแล้วโอเค เพิ่ม เข้าก็จะเป็น อาจจะเปลี่ยนนะครับผมอาจจะเป็นแดงแดงก็ได้นะแต่ ไม่ครับทริคผมคือไม่ครับผมบอกแล้วว่าแดงมันจะออกน้อยมากนะแดงมันจะออกน้อยมาก ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่สำรับไพ่ไอตัวที่ตัดสีแดงๆเนี่ยนะ คือ ยังไงเปอร์เซ็นต์ก็ต้องออกน้อยแล้วอะครับ เพื่อนๆลองหาห้องแบบประเภทนี้ก็ได้นะ ลองดูโอเค นี่ไง7ปุ๊บ1สวย สวยไม่มีสูงกว่านี้อีกแล้วครับพี่น้องโอเค หรือว่าเพื่อนๆอาจจะไปดูทริคที่ผมสอนนะครับ8 ทริคดีๆนะ8 เทคนิคดีๆไม่ต้องง้อสูตรนะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ตัว i มุมขวาบนเลยนะคราวนี้เป็น300 บาทแล้วนะครับเริ่มแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วยังไงต่อ300แล้วนะครับ300นะ รอดูโอ้โห น้องเขาก็ยิ้มดีจังเลยนะวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับไม่น่าบูดนะ2ปึ๊บ โอ้ย เขา9นะ ผมบูดแทนนะผมบูดแทนน้องเขาเลย ไม่เป็นไร ยังคงจะตามนะครับผมอันนี้ก็ พลิกส่วนตัวล้วนๆนะเพราะว่าเขาไพ่มันมาแบบนี้นะก็คือมันมีสิทธิ์ที่มันจะเป็นแดงอ่ะสูงมากเลยนะครับดูที่เปอร์เซ็นต์มุมขวาบนนะเห็นไหมมันจะเป็น banker นะ ไพ่แดงก็ออกมาแล้วนะครับ รอดูนะ เปอร์เซ็นต์มันอยู่ฝั่ง banker เยอะกว่า player นะแต่ผมลง player ยังไง นี่ไง8สวย นี่ไง ไม่ต้องลุ้นแล้วน้องเอ้ย8ครับผมได้ครับ สุดยอดสุดจริง มา โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับตามที่พูดไว้นะ 5-6 ไม้ก็พอนะกินกำไรง่ายๆนะครับผมกินกำไรง่ายๆกับทุนแค่ 1,500 นะ อย่างน้อยก็ได้ค่าขนมค่าข้าวมากินนะครับ500 บาทเลย123onx นะครับผมหรือว่า 123bet.company นั่นเองนะ เดี๋ยวฝาก Facebook หน่อยแล้วกัน เผื่ออยากสอบถามหรืออะไรเพิ่มเติมก็เสี่ยขันเงินแสนเลยครับพิมพ์เข้าไปเลยภาษาไทยนะโอเค ยังไงวันนี้ผมก็มาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีสวีดัส ครับ